ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะพี่ส้มก็จะมาเล่าให้ฟังว่าทุกวันนี้นะคะพี่ส้มเนี่ยก็ทำงานนะคะ โดยการที่ว่าลงทุนแค่0 บาทนะคะโดยที่พี่ส้มเนี่ยยังไม่ได้ยิงแอดโฆษณาทาง Facebook อะไรเลยนะคะพี่ส้มทำงานผ่านเพจ Facebook นะคะแล้วก็ โพสต์ธรรมดาเลยค่ะโพสต์แบบ ธรรมดาแบบบ้านๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่ส้มก็ยังมีรายได้เพิ่มขึ้นมานะคะ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะว่าพี่ส้มเนี่ยคือเก็บข้อมูลนะคะเอาไว้ในคอมพิวเตอร์นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าข้อมูลที่ส้มเก็บไว้เป็นยังไงกันบ้างตามมาดูกันค่ะ ก็อันนี้นะคะก็จะเป็นข้อมูลของเดือนล่าสุดนะคะเดือนพฤศจิกายนปี 2565 นะคะก็จะเห็นว่าอาจจะมีน้อยหน่อยเนาะเพราะว่าพี่ส้มเดือนนี้ยังไม่ค่อยว่างเก็บข้อมูลนะคะเนี่ยณวันนี้ก็เป็นวันที่18เดือน11นะคะเนี่ยเดือนพฤศจิกายน 2565 ค่ะก็ข้อมูลก็จะน้อยเพราะว่ายังเก็บไม่หมดนะคะแต่พี่ส้มก็จะมีจดไว้ที่นี้เดี๋ยวพี่ส้มจะให้ดูตัวอย่างนะคะว่าอย่างอันเนี้ย คือเป็นข้อมูลที่ลูกค้าเนี่ยทักมาจาก ID Line นะคะพี่ส้มก็จะให้ดูว่าพี่ส้มเนี่ยอันเนี้ยพี่ส้มก็จะทำข้อมูลว่าอันนี้คือเราคุยกับลูกค้าทาง LINE ยังไงเป็นแบบนี้นะคะที่เก็บเอาไว้เนี่ยเพราะว่าบางทีข้อมูลใน LINE เนี่ยมันจะหาย พี่ส้มก็จะเก็บเป็นสถิติเอาไว้อันนี้เป็นข้อมูลที่ว่า มาจาก Facebook นะคะอันนี้ก็เราคุยกับลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็เนี่ยพี่ส้มก็จะคุยกับลูกค้าแบบนี้นะคะตามนี้ ก็อันนี้ก็คือมาจาก Facebook อย่างเงี้ยค่ะ ก็มาดูตามนี้อย่างเงี้ยค่ะพี่ส้มก็จะคุยที่ว่าทักแชทไว้เนาะเก็บไว้เป็นข้อมูลแล้วก็กันเราลืมด้วยเพราะบางทีคือลูกค้าเนี่ยมาเยอะแล้วมันจะทำให้เราจำไม่ได้นะคะ ก็ ทีนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นแค่10 กว่าคนทีนี้เรามาดูของเดือน พี่ส้มจะให้ดูของเดือนตุลา นี้พี่ส้มก็ไม่ค่อยมีเวลาเหมือนกันก็เลยเก็บได้น้อยเหมือนกันนะคะคือแค่ประมาณ20กว่ารายจริงๆมีเยอะกว่านี้นะคะ ทีนี้ก็มาดูเนี่ยคืออันอย่างอันนี้รายแรกเนี่ยลูกค้ามาจาก ID Line นะพี่ส้มก็ให้ดูตัวอย่างนะคะ ที่เราคุยกับลูกค้านะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะที่เราจบลูกค้ามา ตามที่พี่ส้มเคยสอนไว้ นี่ก็เป็นรายที่2อย่างนี้ค่ะที่คุยนะคะ ทีนี้ก็มาดูของเดือน กันยากันบ้างว่าเป็นยังไง นี่กันยาพี่ส้มมีเวลาเก็บนะคะก็ อันนี้เยอะหน่อยอันนี้36รายอย่างเงี้ยคืออันนี้มาจาก ที่เราโพสต์ที่หน้าเพจ Facebook นะคะ ยังไม่ได้ใช้เงินยิงแอดอะไรเลยสักบาทหนึ่งจาก Facebook นะคะก็ทำไปเรื่อยๆทุกวันก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้นะคะลองดู เนี่ยค่ะก็คุยกับลูกค้าพี่ส้มก็จะมีเก็บไว้ให้อย่างนี้ นะคะนี่เดือนกันยาเนาะอ้าวทีนี้เรามาดูกันต่อเนี่ยเดือนสิงหา สิงหามีกี่ราย สิงหาค่อนข้างเยอะนะคะ เกือบ100 รายอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่ได้ใช้เงินยิงแอดเลยสักบาทนะคะ ตามนี้เลยนะคะ อ่ะก็ดูที่ว่าพี่ส้มเก็บไว้อย่างเงี้ยค่ะ ที่เราคุยกับลูกค้าไว้แบบนี้นะคะ มาดูอีกลองดูอีกสักเดือนหนึ่งเดือนกรกฎา เดือนกรกฎาก็มีเกือบ50 รายเนี่ยค่ะเกือบ50 รายเงี้ยนะคะ แต่ก็น่าจะมีหลุดไปบ้างแหละ เพราะว่าบางทีเก็บไม่ทันนะคะ ก็ดู นี่ก็จะเป็นที่ว่าเราคุยกับลูกค้าตามนี้อย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้นะคะ ก็แล้วแต่ที่เราคุยกับลูกค้าเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ทีนี้ก็เพื่อนๆก็เห็น ผลลัพธ์กันไปบ้างแล้วนะคะ จากที่พี่ส้มเนี่ย ทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ โดยที่ว่า ใช้เงิน0 บาทจริงๆนะคะ แล้วก็โพสต์ ที่หน้าแฟนเพจ Facebook ของเราเองนะคะ แล้วก็จะมีผลลัพธ์แบบนี้สร้างรายได้แบบนี้เหมือนกัน คือสร้างรายได้เพิ่มนะคะ คือถ้าเพื่อนๆเนี่ย เอาวิธีที่พี่ส้มแนะนำนะคะ ลองเอาไปลงมือทำนะคะ แล้วทำตามที่พี่ส้มแนะนำเนี่ยทำแบบนี้ทุกวันนะคะ โพสให้สม่ำเสมอนะคะ เพื่อนๆก็จะมีผลลัพธ์แบบนี้เหมือนกัน แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยทำแล้วมีผลลัพธ์ยังไงเนี่ย ก็ลองเอามาแชร์ในไลน์นี้กันดูนะคะ แล้วก็พี่ส้มเนี่ยถ้ามี ลองเพื่อนๆเนี่ยมาติดตามพี่ส้มนะคะ พี่ส้มเนี่ยมีเทคนิคดีๆเนี่ยพี่ส้มก็จะมา แชร์ให้เพื่อนๆฟังกันอีกนะคะ แล้วยังไงก็ติดตามกันนะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ